เส้นทางนี้เคยเป็นเส้นทางเดินของตำนานมือกาวระดับโลก เคยสร้างชื่อไว้ที่สโมสรแห่งนี้ นี่เป็นวิถีทางที่เต็มไปด้วยความกดดัน ความคาดหวังว่าคนที่เข้ามาต้องเป็นเทพผู้พิทักษ์ ต้องเป็นคนที่ปัดป้องอุปสรรคของทีมให้ได้ นาทีนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าผลจะเป็นแบบไหน การเข้ามาของเซนเนอร์ลาเมนจะดีพอที่จะแบกรับตำแหน่งมือหนึ่งแห่งโอลด์แทฟฟอร์ดได้หรือเปล่า ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ตำนานที่รอการสืบทอด ผู้เฝ้าประตูนรกของปีศาจแดง manchester united เคยเป็นทีมที่ครองความยิ่งใหญ่ในยุคสมัยที่บอลอังกฤษมีพรีเมียร์ลีกเป็นลีกสูงสุด นั่นทำให้นายทวารที่เคยพิทักษ์ปกป้องหน้าปากประตูของพวกเขา จะต้องเป็นหนึ่งในที่สุดแห่งยุคต้องกล้า ต้องแกร่ง และต้องฝากความหวังไว้ได้ ซึ่งมันเป็นแบบนั้นเสมอมาครับ อาจจะมีระดับตัวประกอบให้เห็นอยู่บ้างในช่วงยุคเปลี่ยนผ่าน แต่ใครที่สามารถครองตำแหน่งยืนระยะได้ พวกเขาจะได้เป็นตำนาน เพราะมันไม่ใช่งานง่ายที่จะต้องแบกรับทั้งความกดดันและชื่อเสียง เข้าไปชมคลิปเต็มๆของตัวเทพฟุตบอลได้ที่ช่องตัวเทพฟุตบอล อัพคลิปให้ชมทุกวัน